ครับ ก็ผมดร.Gon Sukkasem นะครับ ได้ทำโครงการ นวัตกรรมแห่งการเพิ่มผลผลิตให้พี่น้องชาวเกษตรกร อันนี้ก็เป็น โครงการที่ใช้เทคโนโลยีนะครับ เข้ามาช่วยนะครับ เข้ามาช่วยในการ เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร หลังจากที่ เกษตรกรได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ ที่ผมคิดค้นขึ้นนะครับ ชื่อว่า RD2551 หรือโปรตีนอะมิโน นะครับ ก็ โปรตีนอะมิโนหรือสารเพิ่มผลผลิตก็เป็น สูตรที่เพิ่มผลผลิตให้ผลผลิต ดีเท่ากันนะครับ เนื่องจาก เป็นคนที่คิด คำว่า กรดอะมิโนเพื่อการเกษตรมา ตอนที่เรียนปริญญาโทยังไม่มีใครคิดนะครับช่วงนั้น ก็เลยมาเป็น โปรตีนอะมิโน หลังจากที่เผยแพร่งานวิจัยไปก็มี ในตลาดก็สับสนอยู่บ้างนะครับ เลยขอเรียกตัวนี้ว่า RD2551 นะครับ RD251 อยู่ในรูปของสารเพิ่มผลผลิตและคุณภาพ หรือว่า โปรตีนอะมิโน RND 2551 นะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ เนื่องจากเกษตรกร โดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนนะครับผลผลิตเพิ่มประมาณสัก 5-10 เท่าตัว นะครับ แล้วก็ทำเกษตรง่ายขึ้นทำให้ปลูก ทุเรียนได้สร้างสวนได้นะครับ หลังจากนั้นมาก็ หลายปีนะครับ ประมาณ 2551 ที่ตั้ง บริษัทแล้วก็ คิดค้นตัวนี้ ขึ้นมา ในช่วงปริญญาโทนะครับ ก็ ใช้เวลา 10 กว่าปีนะครับ เนื่องจากเกษตรกรหรือว่าแรงงาน มีปัญหา นะครับ ในการใช้สารตัวนี้ก็มีปัญหา เนื่องจากมีสารขึ้นมาเยอะเกษตรกรก็มีการ ทดลอง ตัวนู้นตัวนี้นะครับระหว่างใช้ดีอยู่แล้วก็กลับไปใช้ แบบอื่น แล้วก็ ประสบความล้มเหลวแล้วก็กลับมาใช้ จะเป็นอย่างนี้ครับ สลับกันไปแต่หลังๆมาเนี้ยก็จะมั่นใจใน RD251 ตัวนี้นะครับ เนื่องจากสารตัวนี้ เป็นสารใหม่ เราก็สู้เพื่อ ให้ผลออกมาในเชิงประจักษ์นะครับ ทำให้เกษตรกรเขา ใช้มากขึ้นเพื่อประโยชน์ของ ตัวเกษตรกรเองครอบครัวตลอดจนประเทศชาตินะครับก็จะนำเข้าปุ๋ยน้อยลง เพราะตัวนี้ใช้แล้วจะลดต้นทุนได้และทำเกษตรง่ายขึ้น ไม่มี แมลงโรคมารบกวนก็ จะลดเคมีไปในตัว ในการผลิตก็ง่าย ประหยัดเงินและปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับก็พยายามผลักดันแต่การผลักดันไม่ใช่ง่ายนะครับ ก็มีปัญหา หลายอย่าง นะครับ เกิดจากการไม่ยอมรับของ เกษตรกรหรือว่าความรู้ เดิมๆนะครับก็มา ขัดแย้งกับงาน ที่นำเสนอใหม่นะครับเพราะฉะนั้น จึงทำให้ดูนะครับเลยตัดสินใจ3 เดือนที่แล้วก็ เราซื้อโดรนมานะครับซื้อโดรนมาแล้วก็ มี รถ เพื่อที่จะ เหมาะสมกับการทำงานนะครับ ก็จะเปิด หลังคา หรือว่าเปิดแผงข้างขึ้นมานะครับเป็น ร่มเงานะครับเป็นหลังคากันฝนกันแดดนะครับ รถคันนี้ก็จะวิ่งไป ส่วนใหญ่ก็จะไปอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็เขตพิษณุโลก แล้วตราดนะครับ ก็ไปประจำก็คือ อีกที่หนึ่งก็คือสระบุรีตอนนี้นะครับ หลังจากที่ไปฉีดยางพาราแล้วยางพาราก็ได้ผลแล้วครับ ได้เพิ่มขึ้น 60% ส่วนมะม่วงแก้วขมิ้นก็เริ่มแตกพุ่มละ ก็ ถือว่าทำสวนสำเร็จแล้วนะครับเพียงสารตัวนี้ตัวเดียวนะครับฉีดนะครับทุก15วันถึง1เดือนครั้งนะครับฉีด ใช้โดรนนะครับโดรน3ตัวเนี่ย ก็จะมีเครื่องชาร์จมีโดรน มี นักบินไปบิน พร้อมๆกันนะครับ บางครั้งก็บินตัวเดียวบ้างบางครั้งก็บิน2ตัวบางครั้งก็บิน3ตัวนะครับ ซึ่งในการควบคุมโดรนก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับ มีการ ใช้ทักษะ ค่อนข้าง ขั้นสูงเหมือนกันนะครับในการทำแผนหรือว่าในการเชื่อมโยง ระหว่างรีโมทกับ ตัวโดรนนะครับก็มี ค่อนข้างซับซ้อนแต่ก็ ค่อยๆผ่านการเรียนรู้มานะครับก็ มี ความมั่นใจมากขึ้นนะครับสำหรับนักบิน ก็ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่เป็นลูกค้า ของ RD 2551นะครับมีสวนเยอะๆหน่อยนะครับสัก100 ไร่ หรือว่าสัก ทุเรียนสัก1,000 ต้นขึ้นไปอะไรเงี้ยครับก็ลองติดต่อเข้ามา ทุกระยะครับ ระยะปลูกใหม่ ระยะให้ผล โทรมแล้วก็เข้า ฉีดไม่ได้อะไรเงี้ยลองติดต่อเข้ามานะครับ 0863280914 นะครับหรือว่า ID Line ก็ Dr. Gon นะครับ D ตัวเล็ก R ตัวเล็กแล้วก็ dot แล้วก็ GON หรือ ID Line R เล็ก D เล็ก 2551 นะครับก็ชื่อเดียวกับสารเนี่ย ID Line นะครับ RD 251นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ ถ้าเราพิจารณาว่า ทำงานได้ อาจจะฟรีนะครับอาจจะไปฟรีเลยนะครับ ยิ่งถ้าใครมี สวนเป็นหมื่นต้นก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่า ทุเรียนหรือว่า ปาล์มน้ำมันตอนนี้กำลังราคา ค่อนข้างดี หรือเกษตรกรท่านใด ไม่มี ทุนทรัพย์ในการ ผลิตข้าวนะครับเอาไว้ทาน กันเองนะครับก็รวมกลุ่มกันมานะครับ บอกผู้ใหญ่บ้านหรือว่า ผู้นำชุมชนโรงเรียนหรือว่า เกษตรกรรุ่นใหม่ นะครับ ที่ตั้งกลุ่มขึ้นมา เพื่อการ ศึกษาร่วมกันทำนองนี้ครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ เราก็จะฉีด RD 251 ตัวเดียวนะครับ จะไม่ฉีด สารอื่นลงไป เพราะว่าเรามั่นใจแล้วนะครับได้ผลแล้ว RD 251 ตัวเดียวเนี่ย ทำให้ ผลผลิตเกษตรกรเพิ่มแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น พืชชนิดให้พลังงานอย่างยางพาราหรือปาล์มน้ำมัน หรือจะเป็นผลไม้ อย่างทุเรียน มังคุดเงาะ หรือไม้ให้ใบอย่างใบ กระท่อมหรือ ไม้ให้ดอกอย่างกัญชา ที่กำลังฮิตกันนะครับก็ ลอง นำตัวนี้ ไป ทดสอบในไร่ในแปลงของตัวเองนะครับเพื่อประโยชน์เพื่อการค้าเพื่อทำเกษตร ในเชิงธุรกิจนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ การทำอุตสาหกรรมเกษตรนะครับอย่างเช่น มันฝรั่ง นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับหรือมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศที่ทำปลากระป๋องหรือน้ำมะเขือเทศนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ ส่วน องค์การน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะครับถ้า ได้เห็นคลิปนี้ก็ลองเอาไปฉีด อ้อยดู เราก็จะไปฉีด ทดสอบให้เห็นนะครับ ว่า ค่าความหวานจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้ว ที่ได้ทดสอบมานะครับ ก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับจาก 10 ตันก็จะได้ 19-21 ตัน ความหวานก็เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 30% นะครับก็ประสบความสำเร็จในอ้อยมาแล้ว ส่วนพืชที่ให้พลังงานอย่างอีกตัวหนึ่งก็เป็นมันสำปะหลังนะครับอาจจะอยู่ในรูปของการขาย แป้งหรืออาจจะทำเป็นเอทานอลนะครับ ก็ นอกจากจะเพิ่มผลผลิต สอดคล้องและคล้ายคลึงกับ พืชอื่นนะครับ รวมไปถึง แมลงนะครับ แมลงที่เขาเรียกว่า วิกฤต ทุกๆปีอย่างเพี้ย แป้ง แล้วก็ไวรัส ที่มากับไรแดง นะครับ สิ่งเหล่านี้พูดง่ายๆว่าโรคและแมลง พืชทุกชนิดนะครับ ก็จะช่วย ป้องกัน ให้มีน้อยให้ ทำลายอยู่ในระดับ ไม่วิกฤต ไม่ทำให้ผลผลิตเสียหายนะครับอันนี้จะไปควบคุมพืช ให้มีเขาเรียกภูมิต้านทานขึ้นมาเอง อย่างเช่นสารอัลคาลอยด์หรือสารฝาดสารขม ลิกนินแทนนิน เป็นเส้นใยที่แข็ง เป็นไขมันที่ มีคุณภาพป้องกันตัวเองได้ จากการสร้างขึ้นมาของพืช ด้วยการกระตุ้น การทำงาน ในตัวพืช โดยการพ่น RD251 อาจจะใช้มือ เครื่อง Airbus หรือในภาคพื้นดิน ก็ได้ผลนะครับ แต่ ที่ ทำเป็นการค้าและทันใจ โดยการใช้เทคโนโลยีโดรน อันนี้ก็จะเห็นผลชัด เร็วขึ้นนะครับหลังจากที่ผมทดสอบ มาหลายรูปแบบแล้ววิธีรูปแบบนี้เป็นวิธีที่ ใช้แค่ RD251 ตัวเดียวแล้วก็ใช้ทางดิน อีกตัวหนึ่งก็คือปุ๋ยตามระยะการเจริญเติบโตอย่างเช่น ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ย เคมีสูตร อาจจะเป็นสูตรเสมอนะครับ ในช่วง เร่งใบก็อาจจะมีปุ๋ยสูตร ไนโตรเจนสูงเข้ามาบ้างนะครับส่วนตอน เร่งออกดอกก็ใช้สูตร ดอกนะครับก็คืออาจจะมีตัวกลาง สูงนะครับในช่วงความหวานอาจจะมีตัวหลังสูง สิ่งเหล่านี้ที่พูดไปก็คือใช้แค่ 4 ขีดต่อต้นนะครับ ต่อ 1เดือนนะครับ ของทุเรียนนะครับส่วนยางพาราก็เฉลี่ยกันไปนะครับ ดูแล้วก็คงจะไม่เยอะนะครับ ไม่มากเท่าไหร่ สามต้นก็1 กิโลประมาณนี้ครับ3 ต้นก็1 กิโล ก็ กระสอบหนึ่งก็ได้150ต้น ประมาณนั้นแหละครับก็อันนี้คร่าวๆไปก่อน สำหรับปุ๋ยทางดินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงและปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมแต่ บทจะบอกหลักๆไว้ก็คือสาร RD2551 นะครับ กับ ให้ทางดิน รูปแบบที่ผมนำเสนอเนี่ยก็พอแล้วสำหรับการทำเกษตรนะครับไม่ว่าจะทำนาข้าว ทำไร่ทำสวน ทำ ปศุสัตว์ เช่น การฉีดหญ้า หรือว่าทำเกี่ยวกับสัตว์น้ำ ในการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับอัตราส่วนก็ สำหรับ ใส่ในโดรนก็คือ1 ขวดนะครับต่อ น้ำ200 ลิตรนะครับจะพอดีนะครับ จะโดรนจะขึ้น จะปล่อยน้ำมากน้อย ต่างกันอาจจะ ได้พื้นที่ 7-10 ไร่เลยนะครับ จะพอเห็นผลละ ในอัตราส่วนที่ เราได้ทดสอบมานะครับ ส่วน พืชอื่นๆก็5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่น จะนำไปรดก็5 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ10 เท่าตัว นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เล่า ให้ฟังว่า3 เดือนแล้วเราก็มาคุยกัน สรุปโดย ไม่มีสคริปต์นะครับ จากการดูและการรับรู้มา การเห็นมาว่าตัวนี้มีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองมากนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใด ได้ใช้แล้วก็ได้ ร่วมกับการผลิตปุ๋ยใช้เองของท่าน ก็จะประสบความสำเร็จได้ อย่างแท้จริง อาจจะผลิตปุ๋ยไส้เดือนอาจจะผลิตปุ๋ยอินทรีย์เอง ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพอะไรต่างๆของท่านนะครับ แล้วก็นำตัวนี้เข้าไป เพื่อควบคุม โรคและแมลงแล้วก็ทำให้ผลผลิตสูง ในน้ำยางก็จะเยอะ ใน ผลไม้ก็จะดก ในพืชไร่ก็จะเมล็ดก็จะเต่งแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้น มีจำนวนมากขึ้น พืชให้หัวอย่างมันอย่าง มันสำปะหลังต่างๆนะครับก็จะมีหัวที่ใหญ่ แล้วก็ดินก็จะดีทำให้หัว ของ มันสำปะหลังหรือมันต่างๆ มี การแทงลงไปได้ง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากมีออกซิเจนมากขึ้นในดินในน้ำ เร่งให้พืช สร้างสารภูมิต้านทานมากขึ้น นะครับ ก็ ด้านสรีรวิทยาของพืชนะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัว เหมือนไอออนนะครับ ตัว ทำให้ธาตุอาหารเคลื่อนย้ายและเปลี่ยนรูป ในการสะสมอาหารในการสร้างอาหาร ของคลอโรฟิลล์นะครับ ในการ เปลี่ยนรูปก๊าซที่พืช เข้าไปในลำต้นพืชให้แตกตัวและ ตรึงไนโตรเจนเอาไปใช้ได้นะครับนอกจากนั้นยังทำให้ราก แตกเซลล์ ได้ดีนะครับเหมาะสำหรับแล้วก็ทนทานต่อ สารเคมีต่างๆที่ตกค้างในดินนะครับ พวกยาฆ่าหญ้ายา ปุ๋ยเคมีที่แรงๆเป็นพิษ ใช้ตรงนี้ก็จะลดพิษลงนะครับ ก็ครอบคลุมแล้วก็รู้สึกว่าคุณประโยชน์มาก หลายด้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เกษตรกร ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็ขอนำเสนอ 3 เดือนที่ผ่านมาจากการ ไปทำงานในพื้นที่มาเพียงเท่านี้ครับ จะติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในเพจ Facebook ก็มี ดร.กรนะครับก็ลองพิมพ์เข้าไปก็ หรือ YouTube ก็มีนะครับเป็น RD251 ดร.กรนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เขียนเข้าไปนะครับ หรือเขียนทุเรียนสระบุรี ทดสอบ RD2551 อะไรเงี้ยก็จะขึ้นนะครับ ก็ลองดูลองติดตามดู ติดต่อเข้ามานะครับ ท่านอาจจะได้รับพิจารณา ในการฉีดในแปลงของท่านฟรีนะครับ บางที่อาจจะ มีค่าใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ลองดูนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุง การทำงานเกษตรของท่าน ให้ ทัน ยุคทันสมัยทันต่อเทคโนโลยีทันต่อนวัตกรรมใหม่ๆจากงานวิจัย หลายๆที่นะครับ ครับสวัสดีครับ
ทางชีวิตที่ยังเหลืออยู่ ยังต่อสู้ด้วยใจมั่นคง ผ่านมาแล้วที่เคยสับสน แต่ยังคงลุกเดินต่อไป จะทวงถามชีวิตกับใคร ตอบไม่ได้มันยังมืดมน แม้ชีวิตอับแสงสับสน แต่ยังคงมีคนที่เข้าใจ ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้ ทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา ทางชีวิตบนทางสายใหม่ ต้องตอบให้ได้ให้มันมั่นคง อยากให้ชีวิตพบใครสักคน เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป เหมือนเงาตนก้าวเดินต่อไป ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี